หนักสุดจริงๆก็ตอนที่เกาหลีหลังจากกลับเยอรมันผลงานแย่มากอะตอนนั้น line up เดิมเลยครับก็คือมีผมมีกรีนมีไกด์ฮอนบุยะก็คือเซตนี้แหละผมจำได้คร่าวๆก็คือณตอนนั้นอะวันที่ผมสั่งอะผมพาดพิงเลยไอ้กรีนเนี่ยฟังแทบตลอดไอ้ไกด์กับไอ้โบเนี่ยดื้อเริ่มไม่ฟังละเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองแบบเล่นด้วยตัวคนเดียวคือปัจจุบันคนส่วนใหญ่จะเล่นด้วยตัวเองละแค่มี
ครับ
pattern ทีมแล้วก็ไปดีไซน์เอง
skill play เล่นเองได้แล้ว
ใช่แต่ณตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่แบบนั้นคือสั่งอะไรมันก็แทบจะไม่ทำตามก็จะมีความคิดแย้งตลอดอะไรเงี้ยจนผมหงุดหงิดเนี่ยพี่คิดดูดิเวลาผมแข่งผมเป็นคนที่ใจเย็นและสุขุมนะพี่เวลาแข่งผมจะนิ่งใช้สมองเยอะมากกว่าการยิงก็วันนั้นทำให้ผมเดือดแข่งจบยังไม่จบเลยด้วยมั้งไอ้กีในไกด์อะไรได้ยินหมดก็คือแบบโอ้โหมึงเล่นกันเองเลยถ้ามึงจะแบบสั่งอย่างเงี้ยถ้ามึงไม่ฟังกูมึงเล่นกันเองเลยแล้วนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมพักเล่นครั้งแรกพอผมหยุดเล่นปุ๊บอ่า
อืมอืม
MiTH PUBG ก็เลยเริ่มมีการเอาน้องเต้ยหรือเอาอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่มีผมมานั่นแหละคือจุดเริ่มเลยพี่ยังมีรายการอื่นอีกที่ทะเลาะแต่ว่าพูดไม่ได้แม่งหนักกว่านี้เยอะแต่ไม่ใช่ผมนะเอออ่าก็มีก็มีกันบ้างแบบมีทุกอย่างครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องผมอะมีเท่านี้
เอาก็มีง้างกันบ้างแหละเอาเข้าใจอารมณ์มันมีอยู่แล้ว อ่า